เออคู่ดอกนั่งลงสวยเออเก่งเก่ง นั่งลงสวยสวยสวยคู่ดอกคู่ดอกไม้เนาะ ดอกงามงามไม่ดูอืมสวยสวย โอ้เก่งเก่งเก่ง คู่ดอกเนาะลูกเนาะ คู่ดอกไม้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไล่นกไม่เอาบาป อยู่คู่ดอกก่อน ดูดอกสวยงามก่อนอย่าเพิ่งไป จ้องนกบาปไหมไม่ไม่เอาไม่เอา เห็นนก เห็นนกเราใจเปลี่ยนเลย ฮะ คู่ดอกก่อนลูกแป๊บนึงสวยสวย อย่าเพิ่งไปไล่นก เนาะคู่ดอกไม้ก่อนเนาะ เออสวยสวยคู่ดอกไม้ก่อนเนาะลูกเนาะ คู่ดอกไม้ก่อนสวยสวยก่อนเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งไป คู่ดอกไม้ก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บ นั่งลงหมอบลงหมอบลงหมอบเออหมอบลง สวยสวยหมอบลง เออนั่นแหละนั่นแหละ